เวลาปิดฉากแล้วสินะ จุดจบอันศักดิ์สิทธิ์
บางครั้งดอกไม้ก็น่ากลัวเป็นธรรมดา แสงอันเปล่งประกาย ยิ่งงดงามเท่าไหร่ ยิ่งโหดร้ายเท่านั้น จะหลงทางไม่ได้นะ เพราะแสงสว่าง จะคอยสาดส่องอยู่เสมอ ด้วยท่วงท่าที่สง่างาม อุ๊ย ถูกหลอกหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรคาดเดาได้หรอก เราต้องกำหนดมันขึ้นมาเอง แสงอันเปล่งประกาย แสงอันเปล่งประกาย ยิ่งงดงามเท่าไหร่ ยิ่งโหดร้ายเท่านั้น ยิ่งงดงามเท่าไหร่ ยิ่งโหดร้ายเท่านั้น จะหลงทางไม่ได้นะ เพราะแสงสว่าง จะคอยสาดส่องอยู่เสมอ ด้วยท่วงท่าที่สง่างาม อุ๊ย ถูกหลอกหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรคาดเดาได้หรอก เราต้องกำหนดมันขึ้นมาเอง
Thank you everyone who came to watch my clip.